สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆแฟนเพจค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import และสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ด้วยนะคะค่ะวันนี้นะคะเอ๋พาทุกท่านมาไลฟ์สดวันนี้รถเรานะคะรถหรูนะคะ Porsche เข้ามาเพิ่มอีกสามคันและวันนี้จะเล่าให้ฟังด้วยนะคะสำหรับตัวเอ่อ New Cayenne Coupe ที่ราคามันปรับขึ้นเกือบ สามแสน บาทแล้วนะคะค่ะนี่เลยค่ะแล้วออปชั่นของเรานะคะเป็นตัว Full Option ล้นๆเลยค่ะ ค่ะนำมาด้วยเจ้ากบน้อยนะคะ Macan ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาชมออปชั่นกันด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นนี้นะคะก็จะมีเป็นรถตู้นะคะ Alphard Vellfire เข้ามาเพิ่มสต็อกกันอีกประมาณแปดคันนะคะสำหรับช่วงเย็นค่ะค่ะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงนะคะเข้ามาเพิ่มสามคันค่ะ นี่เลย คันนี้นะคะเจ้า สาย SUV นะคะ Porsche นะคะขนาดกลางค่ะ สีดำเบาะแดงนะคะ Full Option สดๆเลยนะคะและคันนั้นค่ะเป็นพี่ใหญ่นะคะของ Porsche สาย SUV นั่นคือ Cayenne Coupe นะคะสี Cayenne ค่ะและคันนี้ก็เช่นกันนะคะเป็น Cayenne Coupe สี Cayenne อีกเช่นกันค่ะ สำหรับสองคันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับ Cayenne Coupe ทั้งสองคันนี้ Full Option แน่นจริงๆนะคะสุดๆเลยและก็มีท่านเจ้าของแล้วซึ่งท่านเจ้าของเนี่ยได้มีการจับจองกับเราไว้ก่อนล่วงหน้าตั้งแต่ที่ข้างตั้งแต่ที่ภาษียังไม่ขึ้นราคาที่เราคุยกับท่านเจ้าของเอาไว้เนี่ยนะคะก็คือราคาที่ยังไม่ได้รวมภาษีที่มันขึ้นแล้วซึ่งตอนนี้เฉพาะภาษีที่มันขึ้นเนี่ยเกือบ สามแสน นะคะค่ะแล้วก็อันนี้ด้วยความที่ว่าเอาว่าง่ายๆนะคะก็คือเอ๋ รักษาในเรื่องของสัจจะนะคะก็คือเอ่อขึ้นเนี่ย เอาเอาเอาเป็นว่าเอ๋ไม่ได้ปรับราคาลูกค้าขึ้นเลยนะคะขายกันแบบว่าสองคันนี้ก็คือต้องพูดเลยค่ะว่าขายกันแทบไม่ได้กำไรเลยนะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเอ่อเป็นสัจจะซึ่งกันและกันเอเองเนี่ยรับปากเอ่อตอนที่จองเราก็ไม่รู้ว่าภาษีจะขึ้นนะคะทีนี้พอมันขึ้นมาเนี่ยตอนนี้มันขึ้นมาคันละ สองแสนหกหมื่น นะคะ สองแสนหกหมื่น เลยค่ะ ท่านลูกค้านะคะก็พูดเลยค่ะว่าเอรักษาสัจจะนะคะเพราะว่าโอเคมันอยู่ในอะไรที่มันยังพอทำได้ก็คือ กำไรไม่ได้เอางั้นแล้วกันค่ะนะคะ แต่ว่าเอาไว้ดูแลกันดีกว่านะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดที่จะมาจองใหม่นะคะ ยังไงแล้วราคาขึ้นมาเพิ่มอีกเกือบ สามแสน บาทราคาขึ้นแล้วสำหรับรถที่ยังไม่ได้ออกจากท่าเรือ แต่ที่โชว์รูมเรานะคะ ยังมีรถนะคะที่เป็นราคาเดิม ก่อนที่ภาษีจะปรับนะคะ มีให้ท่านเลือกได้อีก ประมาณ ห้า คันค่ะนะคะ ก็คือยังเป็นราคาเดิม ส่วนรถที่อยู่ที่ท่าเรือหรือกำลังเดินทางมานะคะ หรือถ้าจะมาสั่ง config ใหม่ ขึ้นค่ะ ขึ้นเกือบ สามแสน นะคะค่ะ อันนี้เอถือว่าลูกค้าจองกับเอไว้ก่อนแล้ว ก่อนที่มันจะมีการปรับเปลี่ยน ก็เลยขอรักษาในเรื่องของสัจจะค่ะ สวัสดีครับ อะไรเอ่ย อ๋อ อ่าอ่ามา แหมทรงผมเท่จังเลยอ่ะ <laughs> ค่ะ นี่นะคะ ก็คือ Macan นะคะ หรือเราจะเรียกกันนะคะ ที่เอเรียกเขานะคะว่าเป็นตัว Porsche Junior ค่ะนะคะ สาย SUV นะคะ ขนาดจิ๋วขนาดกลางนะคะ เหมาะสำหรับวิ่งในเมืองนะคะ ได้ความคล่องตัวอย่างนี้ดีกว่านะคะสำหรับสาย SUV คันนี้ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมใครมาทักทายนะคะ และ Porsche นะคะ ตอนนี้ที่เรามีที่โชว์รูมนะคะสำหรับ Cayenne นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าราคาก็มีตั้งแต่ประมาณเจ็ดล้านเอ่อเจ็ดล้านต้นๆนะคะ ถึงประมาณเอ่อเกือบแปดล้านเลยค่ะ สนใจยังไงทักทายมาได้ แต่ถ้ารถที่ยังมาไม่ถึง หรือต้อง config ใหม่ ราคาเราต้องคุยกันใหม่หมดนะคะค่ะ อ่าไหนชมออปชั่นซิคันนี้ ค่ะขอชมออปชั่นหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอ่าก็ถือว่าเป็น SUV อ่าเป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบนะคะ สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้าค่ะค่ะ และก็ตัวนี้นะคะออปชั่นบอกเลยค่ะว่าดีๆนะคะ เครื่องเสียง Bose นะคะ เบาะ สิบสี่ ทิศทาง พร้อมด้วยนะคะ ตัวนี้จะมี Air Suspension ปรับสูงต่ำได้ นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือออปชันมูลค่าออปชันเนี่ยคืออันนี้บอกเลยว่าเราใส่มาล้นๆนะคะ นี่จะมีเป็น Air Suspension ด้วย มีปรับท่อด้วยนะคะ มีระบบปรับท่อคือถ้าใครจะดู Macan นะคะ ดูที่ออปชันก่อนค่ะ แล้วค่อยเทียบราคานะคะ กล้องค่ะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ค่ะ นะคะ กล้องจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีระบบป้องกันการออกนอกเลนด้วย นี่ค่ะ ระบบป้องกันการออกนอกเลน สีดำเบาะแดงมีรถพร้อมให้ท่านรับได้ทันทีนะคะค่ะก็ออปชั่นเยอะนะคะมี blind spot ด้วยนะคะสนใจยังไงทักทายมาได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวมาดูเจ้ากบสองคันนี้นะคะเป็นตัวออปชั่นแน่นจริงๆนะคะสี Cayenne คือสีพิเศษค่ะ สีสวยไหมคะนี่คือสีใหม่ของ Porsche นะคะสวยมากนะคะก็คืออยู่ใน Porsche รุ่นไหนเนี่ยก็งดงามจริงๆแล้วก็เป็นสีที่ขายดีด้วยค่ะถ้าท่านใดสนใจเรายังมีราคาเจ็ดต้นๆนะคะอยู่บนโชว์รูมสำหรับ Macan ราคาก็จะอยู่ที่ ห้า เอ็กซ์ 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 นะคะขึ้นอยู่กับออปชั่นวันนี้นะคะเรายังมีรถก่อนที่ภาษีจะปรับให้ท่านเลือกอีกเพียงแค่ห้าคันเท่านั้นหลังจากนั้นถ้าท่านเลือกใหม่ขึ้นเกือบ สามแสน แล้วนะคะค่ะนี่เลยค่ะ ให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะคะอันนี้เครื่องเสียงเป็น Burmester แน่นจุกๆเลยค่ะออปชั่น ค่ะ เบาะสิบสี่เบาะสิบสี่ way ค่ะ ค่ะแล้วก็เบาะแดงนะคะโลโก้ฝังหัวหมอน ชุดแต่งนะคะคันนี้จะมีชุดแต่ง sport design ค่ะ นี่เลยค่ะ ประตูดูดด้วยนะคะ ชุดแต่งค่ะ ประตูดูด อันนี้ก็จะเป็นแม็กนะคะ ลายของ ตัว Cayenne เลยตัว coupe เนี่ยแหละค่ะ ลายกังหันเอเรียกอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะมีทีวีหลัง ค่ะ ออปชั่นแน่นๆนะคะค่ะอยากจะขับให้สุดนะคะก็ต้องมาสะดุดที่รถของ AEY Auto Import นะคะ เอาละค่ะคันนี้ค่ะ คันนี้เป็นเบาะพิเศษเป็นเบาะอะไรนะคะ
เป็นเบาะสิบแปดเวครับ หนังผสมผ้า
เป็นหนังผสมผ้าอ่าตัวนี้จะพิเศษเลยนะคะพิเศษที่ตัวลายของเบาะนะคะค่ะเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเอกจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเบาะเป็นสิบแปดเวด้วย เคยเห็นหรือยังครับอ่าเคยเห็นกันหรือยังเบาะแบบนี้
อันนี้หลังคาคาร์บอนครับ
หลังคาคาร์บอนด้วยค่ะเป็นชุดแพ็คคาร์บอน
ใช่ครับผม
ค่ะเป็นชุดแพ็คคาร์บอนนะคะคันนี้ โอ้ออปชั่นเจ๋งอ่ะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันเอก็เพิ่งเห็นเหมือนกันในคันแรก ค่ะ เก๋มากนะคะมีทีวีหลังด้วยค่ะ คุณท็อปขายใช่ไหมคันนี้
ใช่ครับผม
อ่า option ยังไงนะ เรื่องเบาะเนี่ย
อ่ามันเป็นเบาะสิบแปดทิศทางครับเบาะสิบแปดสิบแปดทิศทาง แล้วก็เป็นเบาะหนังพิเศษผสมผ้าครับผม
ค่ะนะคะก็เป็นตัวพิเศษเลย
ใช่ครับ
แต่ว่า
เป็นเป็น option เกี่ยวกับพวกอ่าชุดแพ็กเกจ lightweight ครับ
อ๋อนะคะค่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวต้องศึกษาแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะตอนนี้ก็จะเป็นขบวนรถตู้นะคะ
ครับผม
เข้ามาสมทบเพิ่มกันอีกแปดคันค่ะ นี่เลยค่ะ เข้ามาเลยนะคะ มาชมกันนะคะว่ามีรุ่นไหนบ้างค่ะ ก็ยังแรงกันไม่เลิกนะคะสำหรับในเรื่องของแคมเปญนะคะ เสียงรถหวอมา มากันใหม่ๆเลยนะคะ รถถึงถึงท่าเรือปุ๊บก็เอาออกมากันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นขายดีแล้วนะคะสำหรับ Alphard เอส อาร์ ซี ค่ะ Top Hybrid นะคะค่ะ และตามต่อมาด้วยเจ้า Vellfire แซด จี สีขาวค่ะอาอยากแนวนะคะ อยากขับแนวแนวก็ต้อง Vellfire เลยค่ะ พร้อมด้วยตัวนี้นะคะจะเป็น Alphard X Hybrid ด้วยราคาเริ่มต้นที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ และคันนี้รุ่นหายากนะคะ Alphard เอส อาร์ ซี ค่ะ สีเทานะคะ ตามต่อมาด้วย Vellfire คันนี้เด่นมากนะคะ เป็นตัว แซด อาร์ จี นะคะ เป็นตัว Top Hybrid ค่ะ หลายคนที่ยังไม่เคยเห็น Vellfire นะคะ รุ่น แซด อาร์ จี Top Hybrid เดี๋ยวมาชมกันนะคะ และคันนี้ก็เป็น เอส อาร์ ซี อีกเช่นกันค่ะ อันนี้ก็ เอส อาร์ ซี นะคะ ที่ไหนไม่มีรถที่เราเนี่ยแหละค่ะ มีรถมากันแน่นๆ จุกๆกันไปเลยนะคะ และคันนี้ค่ะ เป็นตัว Alphard เอส อาร์ ซี ค่ะ ค่ะ ครบแปดคันแล้วนี่เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เท่ากับว่าวันนี้รถใหม่เราเข้ามาทั้งหมด สิบเอ็ด คันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องบอกเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะ พาไปชมกับข้างหลังด้วยนะคะ แน่นๆจริงๆค่ะ รถเราแน่นมากๆ มีรถพร้อมส่งมอบได้แน่นอน และก็เรียนนิดนึงค่ะว่าสำหรับตอนนี้นะคะ เอเนี่ยก็เลยว่าต่อในเรื่องของแคมเปญ ฟรีประกันภัยและชุดแต่งโมเดลลิซ่างานไทยนะคะ เพิ่มอีกให้อีกสิบคันค่ะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ เพราะว่าในเรื่องของตัวภาษีที่มันขึ้นมานะคะ ตอนนี้แต่เรายังคงราคาเดิมให้อยู่ค่ะค่ะ นี่เลยอันนี้ค่ะคันนี้ เป็น Vellfire ค่ะ แซด อาร์ จี เป็นรุ่นท็อปไฮบริดนะคะของ Vellfire ค่ะ เพราะเราจะเห็นกันน้อยมากนะคะที่ว่า Vellfire รุ่นนี้สำหรับคันนี้มีท่านเจ้าของแล้วนะคะ ถามว่าทำไมวันนี้มีแต่ตัวไฮบริดเข้ามาเยอะแยะเลย เหตุผลเพราะว่าตัวไฮบริดนะคะได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีจากการที่ลูกค้าใช้งานและบอกต่อหนึ่งในเรื่องของแรงม้าที่มากขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะคะ ได้ระบบ อี โฟร์ ได้ระบบขับเคลื่อน อี โฟร์ ซึ่งจะช่วยให้ในเรื่องของประหยัดน้ำมันนะคะได้มากขึ้นและได้การเกาะถนนที่ดีมากขึ้นเพราะเป็นระบบ โฟร์ wheel ค่ะ แต่เป็น part time นะคะไม่ใช่ full time ค่ะเขาจะทำงานนะคะก็ต่อเมื่อระบบ โฟร์ wheel ทำงานเนี่ยต่อเมื่อ ถนนลื่นนะคะหรือการเข้าโค้งนะคะช่วยในเรื่องของการเกาะถนนได้ดีมากขึ้นและข้อสำคัญตัวไฮบริดนะคะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นรุ่น X Hybrid รุ่น S Hybrid หรือรุ่น เอส อาร์ ซี นะคะหรือรุ่น วี แซด จี นะคะตัวนี้ก็วงเลี้ยวของตัว Hybrid มันจะวงเลี้ยวจะแคบกว่าอยู่ที่ ห้าจุดหก นะคะสำหรับวงเลี้ยวของตัว Hybrid และตัวถ้าตัวเบนซินปกติวงเลี้ยวจะอยู่ที่ ห้าจุดแปด ค่ะ มากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สนใจยังไงทักทายกันมาได้นะคะรถเรามี พร้อมส่งมอบเลยนะคะจองถ้ามาจองรถเนี่ยนั่งรอแค่สามชั่วโมงก็รับรถได้เลยนะคะหรือว่าอยากจะมาเลือกมาจิ้มคันไหนก็เชิญเลยค่ะอยากจะมาเลือกเลขตัวถังคันไหนที่ถูกโฉลกกับตัวท่านเองก็มาเลือกกันได้เลยเพราะเรามีรถให้ท่านเลือกเป็นคลังเลยนะคะเป็นกองทัพเลยดีกว่าค่ะ สุดหล่อ Vellfire สีดำ ค่ะ และคันนี้ค่ะก็จะเป็นตัว เอส อาร์ ซี Alphard เห็นไหมคะว่าหน้าของตัว Alphard และ Vellfire เนี่ยจะต่างกัน เห็นชัดๆเลยนะคะว่าถ้าเป็นตัว Alphard เนี่ยคนก็จะเน้นในออกแนวสไตล์แบบหรูหรานะคะแต่ถ้าเป็น Vellfire เนี่ยจะออกเป็นสไตล์แบบแนวๆนะคะแบบว่าคือเท่ๆแบบออกแบบสปอร์ตขึ้นมาหน่อยนึงนะคะก็ใครรักแนวไหนเลือกได้ดั่งใจท่านเลยค่ะ มาชมด้านหลังค่ะจะเห็นชัดเจนเลยนะคะ สำหรับ Vellfire ค่ะ ไฟท้ายจะเป็นสีขาว และถ้าเป็น Alphard ค่ะไฟท้ายจะเป็นสีแดง เห็นนะคะชัดเจนถ้ารุ่นเดียวกันภายในเหมือนกันทุกอย่างแม้กระทั่งมิติของตัวรถก็เหมือนกันวันนี้เป็นความรู้ใหม่นะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะในเรื่องของว่ารัศมีวงเลี้ยวของตัวไฮบริดจะแคบกว่าตัวเบนซินปกตินะคะวงเลี้ยวรัศมีวงเลี้ยวของตัวไฮบริดนะคะจะได้อยู่ที่ ห้าจุดหก และรัศมีวงเลี้ยวของเบนซินอยู่ที่ ห้าจุดแปด นะคะเกี่ยวกับเรื่องของระบบช่วงล่างที่เป็น อี โฟร์ และเป็นช่วงล่างปกติค่ะ สวัสดีครับ ไหนใครมาคนสุดท้าย <laughs> คันนี้ไง ครับ <laughs> มามามา นี่เลยค่ะ ไลฟ์จนเหนื่อยแล้ววันนี้ <laughs> รถมาเยอะ เรามาบ่อยนะเนี่ย
เฉยมา
มาบ่อยนะเนี่ย ฮะ <laughs> นู่น Vellfire มันหล่อเนาะ ออกแบบแนวแนว มากันเยอะๆเลยเอาสไลด์เขาจะลงค่ะครั้งนี้ สวัสดีท่านผู้ชมใครมาทักทายนะคะ ทักทายทุกคนค่ะ วันนี้เรามีเมนูวันนี้เราทำอาหารเพิ่มเติมด้วยนะคะให้กับลูกค้าที่น่ารักเพราะว่า signature ที่นี่ลูกค้าจะชอบกินขาหมูไข่พะโล้ต้มโค้กโดยฝีมือคุณเอ๋วันนี้เอ๋ทำเพิ่มด้วยเดี๋ยวใน YouTube ท้ายคลิปอาจจะมีอ่าเขาเรียกว่าวิธีการทำไข่พะโล้ขาหมูนะคะแต่ต้องคงคงอาจจะไปตัดต่อใน YouTube นะคะค่ะท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ติดตามเอ๋ในช่อง YouTube เข้าไปติดตามกันได้ค่ะ AEY Auto Import นะคะสำหรับช่อง YouTube และเพื่อนๆชาว YouTube สามารถติดตามเอเพิ่มเติมใน Facebook ได้นะคะที่คุณเอ๋ภาษาไทยเลยนะคะรถนำเข้าหรู AEY Auto Import ค่ะ และตอนนี้นะคะของเรานะคะเอ่อเอาง่ายๆนะคะสำหรับแคมเปญนะคะก็คือเอ่อเรามี Vellfire นะคะเป็นตัว X Hybrid นะคะในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น จัดรายการเหลือ สองคัน และถ้าเป็น Alphard X Hybrid ราคาจะอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น และถ้าเป็น Alphard รุ่น เอส ซี Vellfire รุ่น เอส ซี มีโปรโมชั่นแถมประกันภัยและฟรีชุดแต่งโมเดลลิซ่างานไทยรอบคันนะคะ เป็น Vellfire ก็ได้ เป็น Alphard ก็ได้นะคะ แต่สำหรับรุ่นเบนซินนะคะ คือรุ่น เอส ซี หรือ แซด จี Edition ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ท่านสามารถดาวเริ่มต้นได้เพียงแค่ถ้าเป็นรุ่น เอส ซี นะคะ ดาวเริ่มต้นได้เพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่น ก็ออกรถได้เลย แต่ถ้าเป็นรุ่น X High Base นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ประมาณ สี่แสน กว่าค่ะ ผ่อนได้นานด้วยนะคะ ผ่อนได้นานถึง เก้าสิบหก เดือนเลยค่ะ จะจัดเป็น leasing เพื่อไปหักค่าใช้จ่ายบริษัทก็ได้นะคะ นี่คือ ตัวนี้อะไรรู้เปล่า มันคือตะขอรากจูงค่ะ ก็คือรถเนี่ยมันเพิ่งมาถึงท่าเรือสดๆร้อนๆเลย แล้วเราก็เอาออกมาเลยนะคะ มันคือตะขอรากจูงอะดูตรงนี้ ดูตรงนี้ จะเอ นะคะ ก็คือตะขอรากจูงที่ว่าเวลาที่รถนะคะใส่ลงเรือมาเนี่ยเขาจะมาพร้อมตู้คอนเทนเนอร์นะคะ แล้วตัวนี้เขาก็จะมีตะขอรากจูงเพื่อใช้ เพื่อใช้เหล็กในการยึดไว้นะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังไม่ให้รถมีการขยับนะคะค่ะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยมากันแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะมีอะไร หลายคนอาจจะสงสัยมันคืออะไร นี่คือตัวตะขอรากจูงนะคะ คันนี้เป็นสีเทาค่ะ และก็เป็นรุ่น เอส อาร์ ซี ด้วยนะคะ สีเทาพิเศษที่แบบหลายคนบอกว่าไม่อยากได้สีขาวเลย ไม่อยากได้สีดำเลย มันวิ่งเต็มท้องตลาดแล้ว อยากได้สีที่ไม่เหมือนใคร และที่อื่นก็ไม่มีรถต้องนั่งรอกัน มีเงินแล้วรอทำไมอะคะ มาหาคุณเอ๋สิคะค่ะนะคะ อันนี้มีรถพร้อมรับได้เลยค่ะ ยังว่างนะคะสำหรับสีเทา Alphard เอส อาร์ ซี ค่ะ คันนี้รุ่น X Hybrid ค่ะ วันนี้ถือว่ามาแบบว่าเป็นกองทัพของตัว Hybrid เลยนะคะ ซึ่ง Hybrid เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของอย่างที่บอกไปนะคะว่าเอ่อเครื่องเงียบนะคะ เครื่องเงียบและประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ มีสี่ข้อดีๆเลยนะคะสำหรับตัว Hybrid นั่นคือแรงม้าที่มากกว่าเบนซินนะคะสองได้ในเรื่องของเอ่อประหยัดนะคะ เครื่องเงียบและได้ในเรื่องของความเป็น อี โฟร์ อีกอันหนึ่งค่ะ ก็คือได้ในเรื่องของรัศมีวงเลี้ยวที่แคบกว่าตัวเบนซิน เอาละค่ะ ระหว่างที่เขาเอารถลงกันนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมรถบนโชว์รูมคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวเอพาไปชมสต็อกข้างหลังด้วยนะคะสำหรับวันนี้พอดีมีลูกค้ามานะคะ เดี๋ยวเออาจจะพาชมคร่าวๆ แล้วก็ใครสนใจนะคะโชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรา กิโลเมตรที่แปด <laughs> ขอโทษค่ะ รามอินทรานะคะใกล้แยกมินบุรี รามอินทรากมสิบสี่ใกล้แยกมินบุรีนะคะเบอร์โทรศัพท์ของโชว์รูมคือ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 หรือ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 ค่ะ สนใจยังไงทักทายกันมาได้นะคะ add ไลน์นะคะก็คือถ้า add ไลน์มาก็คือเอ่อมี at นะคะ at AEY Auto ติดกันค่ะค่ะสนใจสอบถามมาได้ค่ะพาชมข้างบนนิดนึงแล้วเดี๋ยวพาไปชมข้างหลัง นี่เลยนี่เลยนะคะก็อันนี้รถแน่นๆเลยนะคะก็มาที่เรานะคะถ้าใครติดตามอยู่จะรู้นะคะว่าเรามีรถอะไรบ้างนะคะก็พาชมไปแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมข้างหลังนิดนึงค่ะ สวัสดีเพื่อนๆใครมาทักทายค่ะ มีใครทักอะไรมาไหมคะแอดมิน ขอบคุณค่ะคุณอะไรคะ ค่ะค่ะนี่นะคะก็เอให้ดูคร่าวๆนะคะเพราะคงเดินไม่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 ได้เพราะมันแน่นจริงๆค่ะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมีตัดต่อลงใน YouTube อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าใครอยากจะดูสต็อกรถแน่นๆนะคะเข้าไปชมใน YouTube ได้เพิ่มนะคะค่ะเอาละค่ะถ้างั้นนะคะตัวนี้อ่า Porsche มีรถพร้อมรับได้เลยในราคาเดิมก่อนภาษีปรับ สี่ถึงห้า คันค่ะ อยากชมรุ่นไหนนะคะทักกันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าจริงๆเอมีไลฟ์ไว้หมดแล้วนะคะทุกรุ่นนะคะค่ะสามารถค้นหาได้ง่ายๆนะคะเวลาถ้าอยากจะดูรุ่นไหนอย่างเช่นอยากดู อาร์ แปด อย่างเงี้ยค่ะท่านสามารถเอาเคล็ดลับง่ายๆนะคะถ้าใน Facebook นะคะพิมพ์คำว่าคุณเอ๋รถนำเข้าหรู AEY Auto นะคะแล้วก็ slash นะคะแล้วก็รุ่นรถค่ะมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะท่านสามารถเข้าไปเลือกชมได้เลยค่ะหรือถ้าในตัว YouTube พิมพ์ AEY Auto slash รุ่นรถมันก็จะขึ้นมาเลยค่ะนะคะเอมีรีวิวไว้ทุกคันแล้วค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ลดลงหมดละ